สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราพาเพื่อนๆตามรอยโครงการพระราชดำริกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
และนั่นก็คือโครงการกิจกรรมไร้สารพิษ อันเนื่องมาจากพระราชดำริวังน้ำเขียวค่ะ พี่แก้วว่าแต่วันนี้เนี่ยยังไหนในนาจะคุณอันได้เลยนะคะ
เอ้าก็มาถึงแล้ว
อ้าวจริงด้วยค่ะงั้นเราไปดีกว่า
สวัสดีลูกโอ้มาไกลเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาของชาวบ้าน โครงการกสิกรรมไร้สารพิษ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่เลขที่ 14 หมู่ที่ 11 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษ วังน้ำเขียว ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2541 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รับกลุ่มไว้ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 จดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรชื่อ สหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษ ในเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอวังน้ำเขียวจำกัด และดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ก่อให้เกิดความสนใจแก่กลุ่มเกษตรกรและบุคคลทั่วไปที่เข้ามาเรียนรู้ดูงาน จนได้รับขนานนามในบทความวารสารมูลนิธิชัยพัฒนา ฉบับเดือนเมษาพุทธศักราช 2544 ว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาของชาวบ้าน
แหล่งพลังงานตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอาคารโซล่ารู เป็นอาคารที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งอาคาร สนามหลวงตอนนี้ลุงถือว่าเป็นโพธิยามหาวิทยาลัย ก็ทีนี้เราก็รวมกลุ่มสมาชิกเนี่ยมาทำข้าวต้มผัก เพื่อที่จะคืนนี้จะเข้าไปที่ท้องสนามหลวง ได้แจกผู้ที่มาหมายมากราบพระบรมศพของพระองค์ท่านร.9 ลุงก็ตั้งเป้าว่าในโครงการที่นี่ถือว่าได้เป็นความอนุโมทนาก็จะทำตอนนี้ก็มีคนให้ลุงใช้ที่60 ไร่ ลุงก็ตั้งใจว่าที่60 ไร่นี่ก็จะปลูกผักป้อนสนามหลวงตลอดปี
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วที่
อุทยานแห่งชาติป่าหินงา
อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ม เกิดใครมาถึงจังหวัดชัยภูมิ ต้องห้ามพลาดที่จะมาชมดอกกระเจียวสวยๆงามๆเลยนะคะ
โอ้โหผู้หญิงก็อย่างนี้เนี่ยแหละต้องมอหำตั้งผาสุดแผ่นดินขอตั้งก่อน
ดอกไม้นะคะโอเคไปกันค่ะ
เออ
ค่ะก็ชื่อนางสาวถาปณีชะตางามค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่เป็นนักวิชาการป่าไม้อันนั้นเป็นมอหันหำตั้งค่ะจะอยู่ในลานหินงาม
อ่า ครับแล้วตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวโรยหมดแล้วค่ะ ก็คือจะทุ่งกระเจียวเนี่ยจะขึ้นช่วงหน้าฝนช่วงประมาณมิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีภาพทุ่งดอกกระเจียวที่เราเคยไปถ่ายมาให้ดูนะ
ทุ่งดอกกระเจียวหรือว่าทุ่งดอกบัวสวรรค์อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นทุ่งดอกกระเจียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่บริเวณสันเขาพังเหยทางทิศตะวันตก ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนสิงหาคม ต้นกระเจียวออกดอกสวยงามเต็มทุ่ง มีทั้งดอกสีชมพูและสีขาว และในที่สุดนะคะเราก็มาถึงแล้ว
ทุ่งดอกกระเจียว
ชัยภูมิมันมีมอหำหด
ผาหมดค่ะอยู่ที่ไซทอง
ผามหด อีกที่หนึ่งไทยอุทยานไทยทอง
ใช่ค่ะอุทยานไซ
โอเค
ใช่ไซทอง
เราก็มีภาพให้ดูด้วย
มันสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 867 เมตรเลยล่ะครับ
โอ้ ว่าแต่ทำไมผานี่ถึงชื่อว่าผาหำหดล่ะคะ หมายว่าชื่อเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะ
ชื่อเดิมของมันชื่อว่าผาน้ำผึ้งแต่อันที่เขาเรียกกันว่าผาหำหดเนี่ยเพราะว่าความสูงมันสูงมากเลยครับ
น่าหวาดเสียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วพี่ครับเสียวไหมครับ
ถ้าไปเที่ยว ไทรทองเนี่ยจะผามหดนะครับแต่
ผามหด
ถ้ามาเที่ยวนี้มันจะผาหำมอหำตั้ง
อ๋อครับเราเจอแล้วนะครับมอหำตั้ง กางเกงเขาไปไหนฮะ
ไม่ได้ใส่
อยู่บนรถอ่ะ
เมื่อปีพ.ศ. 2536 กรมป่าไม้ได้ทำการสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงอย่างละเอียด และพบว่ามีพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อรวมกับเนื้อที่เดิมแล้วมีเนื้อที่ประมาณ
ใจเลย
112 ตารางกิโลเมตร หรือ 70,000 ไร่ ซึ่งมีจุดเด่นที่น่าสนใจทางธรณีวิทยาอีกมากมาย สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ในรูปแบบของอุทยานแห่งชาติ จึงได้ดำเนินการจัดตั้งพื้นที่ในตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ ให้เป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
แค่นี้เอง
มันเขียนว่ามอหำสั้นหรือเปล่า
ลานหินงามเป็นลานหินที่มีรูปร่างแปลกบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ที่เกิดขึ้นจากการกัดเซาะเนื้อดินและหินใน ส่วนที่จับตัวกันอย่างเบาบางหลุดออกไปยิ่งนานวันเข้า จึงทำให้เกิดโขดหินที่มีรูปร่างแตกต่างกัน จึงทำให้หินเหล่านั้นดูสวยงามจนน่าอัศจรรย์
เราได้ไปดูหรือยังฮะ ดูแล้วครับ แล้วมันเหมือนไหมเหมือนไหมครับ <laughs> เหมือนเราไปเห็นที่ไหนมาเนี่ย
จุดชมวิวสุดแผ่นดินมีลักษณะเป็นผาสูงชัน และเป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหย ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม สูงประมาณ 846 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง เกิดจากการยกตัวของพื้นที่เป็นที่ราบสูงอีสาน จึงเป็นรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานทำให้เรียกบริเวณนี้ว่าสุดแผ่นดิน
น้องยายไหม น้องยายไหมนี่เล่นนาคีใช่ไหมที่แม่เขา
ชัยภูมิท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
เป็นไงบ้างคะลุงติ๋พี่แก้ว เรานี่ได้มาทั้งเที่ยวผาสุดแผ่นดินแล้วก็ลานหินงามอีกด้วย
หมอมตั้งหมอมตั้ง
เอาเป็นว่ามันสวยจริงๆนะคะ สวยงามมาก และนี่ก็คือการเที่ยวแบบอีสานแซ่บนัว
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ อยากจะไปเที่ยวชัยภูมิหรือโคราช แบบถึงแก่นเขาเรียกว่าลึกซึ้งเลยเนี่ยติดต่อนะครับที่ททท
1672
เน้นแน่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 
<laughs>